เราจะได้ลุยฝุ่นนะครับ ในส่วนตัว ยี่สิบ ดี นะฮะ ดีเซล
หนึ่งก้อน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  เคาน์เตอร์ครับเออโอ้โห เหมือนยิ่งขับยิ่งเข้ามือนะ
โหมดสปอร์ตโอ้โห คุมยากกว่าเดิมอีก
ยากครับ
พอเปลี่ยนสปอร์ตปั๊บ โอ้โห ลงมาเหลือ สิบสี่ ทันที สนับสนุนโดย AA window film ฟิล์มกรองแสงรถยนต์ที่ใครๆก็ใช้ ตัวแทนวิริยะกันภัยคุณปณิธิ สวัสดีครับยินดีรับสู่ linkไปเรื่อย และนี่คือสภาพที่คุณเห็นวันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับ มาลุยกับ บี เอ็ม X Series และนี่คือ X สาม นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าผมอยากจะพาไปเป็น vlog และวันนี้ผมมากับทางทีมงานไอมดนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงเช้าก่อน ต้องบอกว่าตอนนี้เรามาเปิดในช่วงบ่ายที่ผมกำลังจะกลับแล้วนั่นเอง ต้องบอกเลยว่าวันนี้สนุกมากโคตรมันดูสภาพรถนะฮะ และที่สำคัญเลยนะ ถ้าคุณชอบสายลุยแบบนี้นะ หล่อแบบนี้ด้วยนะ ลุยได้ด้วยนะ โอ้โห ไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวไปชม vlog กันหน่อยดีกว่า
ให้เมื่อกี้เลย อ่ามันจะอันนี้
อือหื
โอเค
ก่อน
อ
เปิดทิ้งไว้นะครับ ผมจะได้ ทราบว่า ทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ
เปิด
แปลว่าตอนเบรกฉุกเฉินก็จะติดอย่างนี้เหมือนกัน
เครื่องแรก
รถสองรุ่นนะครับ เอ็ม ห้าสิบ
Exterior
ก็คือฝั่ง โซนนี้นะครับ คือ X สาม เอ็ม ห้าสิบ ใช้เครื่องยนต์ M Performance หกสูบ สามพัน นะครับ ก็คือเครื่องรหัส บี ห้าสิบแปด ยอดนิยมที่อยู่ใน เอ็ม สามสี่ศูนย์ เอ็ม สองสี่ศูนย์ แล้วก็รถ แซด สี่ เอ็ม สี่สิบ ไอ
อื
นะครับเครื่องยนต์หกสูบตัวแรงตัวยอดนิยม
ม
ส่วนฝั่งนี้นะครับ จะเป็น ยี่สิบ ดี ก็คือเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบยอดนิยมเช่นเดียวกันแต่ทั้งสองรุ่นมีการปรับใช้มาไฮบริดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะสังเกตเรื่องการตอบสนองต่างๆ มันก็จะไวขึ้นเยอะมากนะครับ
โอ้ย aggressive สุดยอดเลยว่ะสี เมื่อกี้ผมดูความกว้างสเปคมันอะมัน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ พอๆกับโมเดล Y เลยอะ
ครับความยาวพอๆกันนะครับพี่ สี่จุดเจ็ด
สี่เจ็ดห้า
สี่จุดเจ็ด กว่าไม่ถึง สี่จุดแปด
พร้อมเดินทาง สี่สปอร์ตเสียงนี่แบบ ไม่ได้ แต่เปิดสปอร์ตนี่อัตราสิ้นเปลืองก็ต้องทำใจ
ซื้อรถมาแล้วแบบนี้อย่าเอานะครับความ เฮ้ย
โอ้โห ผมขอเกียร์ S สักทีได้ไหมฮะ
ลองดูได้ไหม
ลงไปเลยฮะปึ๊บ
นี่ไหม
โอ้โหรอบขึ้นโอ้โหขึ้นมาแบบ อือได้ยินรอบเลยเมื่อกี้
เนี่ยมันป๊อปเออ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  รถทัวร์อะไรวะ
สายซิ่งนะฮะบอกเลยโหมดสปอร์ตแล้วเกียร์ S นี่ยังมันนะ รอบพุ่งทันที นี่แหละดูคอสะพานนะ
จบ คอสะพาน
สไตล์ M
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มีแบบโยกเยกอะไรเลย
แต่ตอนเปลี่ยนเกียร์มัน smooth ดีนะ
smooth ใช่ไหม เป็นไงเมื่อกี้
เอ๊ะตอนไหนครับ
เมื่อกี้ตอนคอสะพาน
เพราะผมรู้สึกว่ามันคอสะพานอ่ะมันไม่ได้แบบว่าหยักมากมันค่อยๆ smooth นะเมื่อกี้
โอ
มัน้อาจจะเป็นคอสะพานที่ยังไม่เห็นชัดเท่าไหร่
ยังไม่ชันโอเคพี่ต้อมได้ลองทำการ ขับทั่วไปไม่เกินร้อยนะฮะค่าเฉลี่ยที่ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด โลลิตรนะครับ พอเปลี่ยนสปอร์ตปั๊บ โอ้โหลงมาเหลือสิบสี่ทันที ตอนนี้เหลือสิบสามแล้วนะฮะ โอ้โหแต่เสียงเรามากเลย
เสียงเราก็จะ
อืมถ้าเกิด ตอนนี้เหลือสิบสองครับ
มันขับสนุกจริงอ่ะ
ต้องต้องลองแบบเชนเกียร์ลงนะครับ
เหลือสิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนที่เร่งกัน
ใช่ใช่ แล้วเสียงไฟฟ้าจะแบบ
โหมดสปอร์ตนะฮะไม่ใช่แค่เสียงเรานะครับ น้ำมันก็เร้าใจเหมือนกันนะครับ
ก็เราเจอ
เมื่อกี้ผมได้ลองขับมาระยะหนึ่งนะ จะบอกว่าพี่ตอมพูดไงก็นั่นแหละเหมือนกันถ้าอยากดูรีวิวเต็มก็ไปดูที่ช่องไอมดนะครับ <laughs> ผมเป็นเหมือนบล็อกมากกว่านะคืออารมณ์เดียวกันเออแต่ว่า Mild Hybrid เนี่ยแบตมันเล็กมากปั๊บเดียวเครื่องก็ติดละเออเมื่อกี้ตอนเหยียบ auto brake hold ทำงานปั๊บเครื่องยนต์มันดับ มันมีแบตไงแต่คำว่า Mild Hybrid นะเนาะก็คือมันก็ช่วยเหลือลักษณะ ช่วงที่การจราจรรถติดอ่ะแล้วแบบจะมีเหยียบเบรกบ้างสลับบ้างอะไรเงี้ยมันก็ save นิดนึงแต่แน่นอนว่า พอเราเหยียบเมื่อกี้เนี่ยโหก็สิ้นเปลืองเหมือนกันนะ โหมดสปอร์ตนี่คือกินกินแหละแต่ว่าเขาบอกคันนี้เนี่ยถ้าทำดีๆคุณขับแปดสิบหรือเก้าสิบ ยี่สิบโลลิตรได้ซึ่งในเครื่องหกสูบอ่ะ สามพัน นะนะ ได้ได้ได้เกินสิบห้านี่ผมว่าก็ดีแล้วนะเกินสิบโลลิตรอ่ะผมก็ดีใจละไม่ธรรมดาแล้วยิ่ง Iconic Sound นี่ทำให้แบบโอ้โหสุดจริงเสียง
เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะพาทุกท่านเนี่ยไป warm up ยืดเส้นยืดสายกันสักเล็กน้อยก่อนที่เราจะไป
พี่ตั้งห้าพันสองนะ
เอ็กซ์ไซส์หลักของเราในวันนี้นะครับ pylon ของเราครับ เราจะวาง pylon คู่สีฟ้าไว้นะครับ ให้เราเนี่ยขับผ่านตรงกลางไปแค่นั้นเลยนะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เราเลี้ยวขวาครับขับตามคันหน้ามาเลย ช่วงแรกครับจะเป็นในเรื่องของการลองอัตราเร่งครับ ก็คือให้เราลองเร่งจากจุดที่ เอ่อผมยืนอยู่เนี้ยครับ เร่งไปถึงจุดเบรกให้เราลอง emergency brake บนพื้นที่มันเป็น gravel ที่มันเป็นกรวดนะฮะ อยากให้ลองดูว่าจังหวะที่เบรกเนี่ยรถของเราเนี่ยเป็นยังไงทำให้คุ้นเคยกับรถก่อนนะครับ โอเค warm up รอบที่หนึ่งเริ่มครับ เว้นระยะห่างจากคันหน้าสักประมาณหนึ่งถึงสองคันรถนะครับ อ่ะไหลมาเรื่อยๆครับ ตรงนี้ครับ ความเร็วสักประมาณไม่เกินสามสิบนะครับโซนนี้ขอบคุณครับอย่าลืมแตะเบรกเร็วนิดนึงฮะ โอเคครับ เดี๋ยวจอดรอสักครู่นะครับ รถคันที่หนึ่งรอสักครู่ครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ เร่งไปเลย อย่าลืมจุดเบรกนะครับ เร่งไปเลยครับ ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลย คันที่หนึ่งครับ คันต่อไปครับ เชิญนะครับ เร่งไปเลย ไปครับ โอเค คันที่สี่ครับ รอสักครู่นะ รอสักครู่ คันที่สี่พร้อมแล้วนะครับ เตรียมตัว ไปเลยครับ เร่งไปเลย
ช่วง warm up ครับ warm up นี่เอา
คันที่ห้าครับ
X สามเอ็มห้าสิบ
รอสักครู่นะครับ รอสักครู่
มาขับในถนนแบบนี้จริงๆเลยเนี่ย
พร้อมแล้ว ไปเลยครับ เร่งไปเลย
ขับถนนจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห
โอเค สวยงามครับ ไปกันต่อในรอบที่สองกันครับ
<laughs> นี่แค่ warm up นะฮะ เรา oversteer ไปหน่อย
รอบนี้ตามผมบ้าง
ก็เน้นย้ำนะครับ
Personal เราจะขึ้นมาเป็น Personal ตลอด
นี่แค่ warm up นะครับ เดี๋ยวเอ็กซ์ไซส์หลักของเราอยู่ข้างนอก ทุกท่านได้หวดกันอย่างแน่นอนครับ รับรองว่ามันอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้ขอแค่ warm up ก่อนนะครับเอาละครับคันที่หนึ่งครับ เคลื่อนมาจุดสตาร์ทได้เลย รอบนี้เหมือนเดิมครับ ลองเร่งแล้วลองเบรกครับ เร่งเต็มที่ถึงจุดเบรกกระทืบเบรกให้รถหยุดนิ่งเลยนะครับ ลองดูครับ ไปเลย เร่งไปเลย คันที่สี่ครับมาเลย รอสักครู่นะครับรอสักครู่
ดูดของจริงแหม
ไม่กลัวหินทิ่มยางไม่กลัว
พร้อมแล้วไปเลยครับ
เขามั่นใจมาก
ระวังเลย กล้วย
อืม
ไปเลยครับ
under เยอะจริง สปอร์ตบ้าง โอ้โห
เอาละครับ เข้าสู่ในรอบที่สองแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปกิจกรรมของเราในวันนี้นะครับ
ครับ
สปอร์ต
พร้อมแล้วไปเลยครับ เร่งไปเลย
โอ้โหแทบไม่ต้องรอ
เบรกดีด้วยนะเบรกดีขึ้น
อันนี้ผมเบรกแรงขึ้นก็
เออ
มันก็มี under นิดนึง
พร้อมแล้วเร่งไปเลยครับไปเลยอ่า lane change เบาๆครับเบาๆนิดนึงเบาๆนิดนึงครับ lane change ใจเย็นนะโอเค ขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวออกจาก slalom แล้วชะลอความเร็วนะครับรถจอดรออยู่นะครับพร้อมแล้วไปเลยครับคันสุดท้ายไปเลย
หมูสปอร์ตโอ้โห คุมยากกว่าเดิมอีก
ยากครับ
ชะลอความเร็วนะครับ slalom ชะลอความเร็วนะครับ
ยาก
เมื่อกี้เราแค่ warm up ไปไงครับ
อืมทำความคุ้นเคยกับตัวรถครับตัวเบรกแล้วก็เป็นการ warm up ที่ไม่ได้ถนอมรถเลย <laughs> สนามกรวดนะฮะซัดให้เต็มที่เบรกให้เต็มที่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปลุยเหมืองกันครับอันดับต่อไป
อันนั้นสนามจริง
อันนี้มันทำให้เรารู้สึกว่า เหมือนจะเป็นรถ luxury ที่ต้องใช้ทนุถนอมแต่ไม่เลย
ใช่
เน้นให้ใช้แบบ sport activity จริง ๆ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของความทนทาน
แต่ ใช่แต่ว่า บี เอ็ม เนี่ยอย่างหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยพอเราขึ้นมาปั๊บมันจะชอบเป็น auto air เราก็อย่าลืมดูตอนนี้ฝุ่นเต็มหน้าจอแล้วเนี่ย
อ่าดูดอากาศเข้ามา
ใช่ โอ้ยสำลักกันเลยทีเดียวเมื่อกี้ เอาละครับ ตอนนี้นะฮะเรามาถึงสถานีที่เราทดสอบกันแล้วนะครับ ก็จะมี สอง สถานีนะฮะ ในตัว เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ตัวนี้เราจะได้ลุยฝุ่นนะครับ ในส่วนตัว ยี่สิบ ดี นะฮะ ดีเซล จะได้ลุยแบบทางแบบระเนระนาดเดี๋ยวต้องไปชมกันเองดีกว่าครับ มาเตรียมพร้อมกัน
โอ้โหเขาให้อัดเต็มที่ผมก็อัดเต็มที่เลยนะ โอ้โหโดนัทไปเลย
ไปนะครับสุดยอด โอ้โห ยังหาทางออกเจอนะฝุ่นตบตลบขนาดนี้
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวรอนะฮะ เมื่อกี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห โคตรมันเลยอ่ะ
พร้อมแล้วไปเลยครับ
เออ เสียดายรอบแรกเราอัดไม่ทันอ่ะ เออ เมื่อกี้ไม่ได้กด <laughs> เดี๋ยวขออีกที รีบไงเมื่อกี้วิ่งไปวิ่งมาเก็บโดน อันนี้เราเป็นครั้งที่สองเราจะเป็นโหมด Sport Plus ก็คือน่าจะเปิดให้มัน drift หลังได้ โอ้โห คันนี้ drift สวย
พร้อมแล้วเชิญเลยครับคันสีเทาไปเลย
อ๋อ มี drift หลัง เว้ย โอ้โหโคตรมัน
โอเค
ร้อย เออ แปลว่าจริงๆ ถ้าปิด traction ผมว่าน่าจะคุมง่ายกว่านะ เออ อันนี้แล้วแต่ความถนัดความชอบเนาะ อย่างว่านะเราไม่ได้มาบ่อยๆแบบเนี้ย เออ ถึงเราซื้อมาจริงเราคงไม่ได้เล่นอย่างเงี้ยเนาะ เออ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ผมว่าถ้าเนี่ยทาง บี เอ็ม นะฮะ ได้เปิด skill driving หรือมีอย่างเงี้ย เฮ้ย มันก็น่าสนใจนะครับ คือจะบอกว่าพวกนี้ถ้าคุณได้เรียนนะ
โอเค
จะควบคุมอาการรถได้ดีขึ้น
มีบาร์นิดนึงครับ มีบาร์ให้หนึ่งครับ ไม่เป็นไรครับ
อืม
อันที่ห้าครับ มาเลยครับ
ยังไม่ทันตั้งสมาธิเลย <laughs> ขึ้นรถปุ๊บมาปั๊บเลย
เดือดจริง
อันที่สองครับ
โอเค
พร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ไปนะ พัน โอ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้เหมือนยิ่งขับยิ่งเข้ามือนะฮะโอเค เบอร์สี่ครับมาเลยมาครับ
ปื๊ดอื้อหือ นะประมาณก็มาดีเซลกันแล้วนะครับ ดูความเละโอ้ไม่แพ้กันนะนะเป็นฝุ่นอันนี้เป็นน้ำนะฮะโอ้โห แหมมา เซ็ตเซ็ตเซ็ต
มอไซค์แซงขวาขึ้นมานะครับเปิดสัญญาณไฟเลี้ยว
โอเคตามมาเลยครับตามมาเลย อ่ะความเร็วประมาณนี้นะครับความเร็วประมาณนี้ครับ ไหลช้าๆมานะครับ ลองดูครับให้พวงมาลัยมันหักขวาสุดปุ๊บ ซ้ายพอเริ่มกดคันเร่งปุ๊บถ้ารถมันเริ่มถ่ายปุ๊บยกคันเร่งออกนิดนึงนะครับแล้วค่อยเคาน์เตอร์กลับ
โอเค
อ่าโอเคพร้อมครับเชิญ
ไม่รู้จะทำได้ป่ะนะแหมเราก็ไม่ได้สายพวกนี้คือด้วยทางมันไม่ได้เรียบอะเนาะอืม
อ่าเมื่อกี้คันที่บอกขอถ่ายนี่มี driver เดียวใช่ถูกไหมครับ
โอเคนะ
ใช่ครับ ยกคันเร่งเร็วไปหน่อยครับทำไมวนขวาวนขวา จุ่มคันเร่งนิดนึงครับอย่าเพิ่งรีบยกอ่ะไปกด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  เออแบบนั้นแหละครับอ่าสวยงามครับ
อืมโอเคพอเข้าใจละแต่แม่งมันก็เสียวๆนะ
อ่าฝืนใจหน่อยแป๊บนึงครับแป๊บนึงอ่ะไปเลยครับไปเลยไปเลยอ่ะวิ่งตรงมาเลยครับ
เออ เฮ้ยโอเคได้ได้เดี๋ยวนะขออีกรอบหนึ่งเออแต่มันดีอืม
โอเคปิดกระจกพร้อมนะครับอ่ะไปเลยครับ
ไปนะ
โอเคช้าครับ โอเคหักซ้าย สามสองหนึ่งกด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 เอ้ยแบบนั้นแหละครับเยี่ยมอ่ะวนขวาใหม่ครับวนขวาใหม่ อาจจะเย็นสามสองหนึ่งกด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  เคาน์เตอร์ครับเออโอ้โหแบบนั้นนะฮะสวยงาม
แม่ พอรอบสามเริ่มได้อยากได้รอบสี่ว่ะ <laughs> เออเข้ามือละ
โอเคเชิญครับไปเลย
โอเค โอ้แม่พวกสายแบบออฟโรดอย่างนี้นี่เองเข้าใจละ เออมันว่ะ
อ่ามัน under ครับจังหวะแรกเพราะว่าเราให้รถเป็นปากหัวเข้ามาก่อนแล้วค่อยกดนะครับ
เออโอเคเข้าใจละ
อ่าให้หักหัวเข้ามาก่อนอ่ะกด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 
คล้ายๆทางเรียบแหละแต่แค่เรากลัวเพราะว่าเราไม่ไม่เคยวิ่งอย่างเงี้ยทางแบบขรุขระเนาะ
ยก เออแบบนั้นแหละ
ชื่นชมผลงานตัวเองหน่อยโอ้โห แม่ <laughs> ทำไปได้ว่าแล้วทำไมคนเคลอะกันขนาดนี้ แม่ส่งท้ายเอารถน้ำมาล้างให้ซะด้วย
ที่สองครับ เราก็ มา Quick Wash กันหน่อยนะครับ BMW x3 นะสนุกม่วนจอย ตามคอนเซปต์ของเขานะครับ Enjoy Driving ไม่กลัวเลอะไม่กลัวฝุ่นไม่กลัว น้ำไม่กลัวหิน เป็นรอยหรือเปล่าไม่ ไม่เหลือ <laughs> กระโดดกันแน่
เรียบร้อยครับเราได้มาลองทั้งสองรุ่นต้องถามพี่ตองว่าชอบตัว เอ็ม ห้าสิบ กับดีเซลชอบแบบไหนมากกว่า
แน่นอนครับต้อง
สถาน
เอ็ม ห้าสิบ ใช่ครับพี่
แต่สถานีมันต่างกันนะ
<laughs> ผมว่า เออ เพราะว่าแน่นอนถ้าใครชอบ
โอเคครับหน้าทางแยกนะครับเดี๋ยวชะลอความเร็วนิดนึงนะครับ
ความเร็วความแรง ผมว่า เอ็ม ห้าสิบ มันน่าจะแบบมีการตอบสนองที่ดีกว่า อันนี้ผมว่าเหมาะกับ daily use ทั่วๆไป แต่ถ้าใครอยากจะชอบแบบสายดุสายโหด
อ๋อ
โอเคอ่ะด้านขวาโล่งนะครับตามมาเลยครับ
นะครับก็ต้องเป็นเบนซินตัวนั้นแล้วก็ มันจะมีระบบ Mild Hybrid มาช่วยด้วย ผมว่าถ้าเป็นการจอดอยู่เฉยๆอะไรเงี้ย
เออ
ตัวนั้นน่าจะตอบสนอง เอ่อสำหรับบางคนที่ต้องการความนิ่งความเงียบ
เนาะ
มากกว่า อืม
แต่ว่าเมื่อกี้ผมแบบก็ชอบนะ เอ็ม ห้าสิบ แต่พอเมื่อกี้แบบเราไม่รู้ไงว่าไอ้ตัว เอ็ม ห้าสิบ เนี่ย
อืม
มันจะเล่นเหมือนกับตัวดีเซลได้ไหมสถานีที่เราเล่นเนี่ย
ครับ ครับ
เออติดใจชอบ BMW x3 นะครับนี่เป็น generation ที่ สี่ แล้วนะครับมีทั้งสองเครื่องยนต์เลยนะฮะจะมี เอ็ม ห้าสิบ เป็นเครื่องยนต์ สามพัน ลิตร หก สูบนะครับต้องบอกเลยว่าสุดนะฮะอันนี้สุดเลยและมีเครื่อง สองจุดศูนย์ ดีเซลเป็นยอดนิยมทั้งคู่เลยนั่นเองนะครับ และทั้งสองเครื่องยนต์นะครับดีไซน์เนี่ยเรียกว่าเหมือนกันเลยอาจจะต่างในบางออปชันบางอย่างนั่นเองเช่นลายล้อและขนาดของล้อ ในสองสถานีนี้นะครับก็มีความแตกต่างกันไปนะครับ เอ็ม ห้าสิบ นะฮะได้ลุยทางฝุ่นนะครับ ในส่วนของดีเซลก็จะได้ลุยทางแบบออฟโรดหน่อยๆหนึ่งนะครับ ทั้งคู่นะฮะมีราคาต่างกันประมาณ เจ็ดแสน นั่นเองนะครับ ใน เอ็ม ห้าสิบ ราคาอยู่ที่ สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในส่วนของดีเซลนะฮะราคาอยู่ที่ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ
และนี่คือสภาพหลังจากที่เราไปลุยกันมานะฮะผลของการได้ลองขับทั้งสองเสียงสองสื่อแล้วกันนะครับก็อยู่ที่คุณละคุณคุณชอบแบบไหนมันก็จะมีทั้งตัว เอ็ม ห้าสิบ เราเรียก เอ็ม ห้าสิบ แล้วกันตัวนั้นนะชอบแบบนั้นต้องบอกเลยว่ามันจะได้เรื่องของความแบบ เร้าใจอ่าเครื่องยนต์แบบใหญ่แบบนี้แต่ก็ประหยัดน้ำมันก็ทำได้นะฮะแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าเฮ้ยเราคุ้นเคยนะตั้งแต่อากงอาม่ามา บี เอ็ม ต้องดีเซลนะครับตัวนี้ก็ยังตอบโจทย์อยู่นั่นเองเรียกว่าใช้งาน Daily Use ทั่วๆไปทุกๆวันคุณก็ใช้ได้นะครับลุยได้ไหมเนี่ยที่สภาพที่คุณเห็นนะ ผมว่าลุยหนักกว่าตัว <laughs> ตัว เอ็ม ห้าสิบ เงี้ยเนี่ยโอ้โหสะใจมากๆเลยครับผมถ้าสนใจก็ไปลองกันได้ที่โชว์รูมนะฮะหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วกันและวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand ด้วยนะฮะให้ลองแบบเป็นหนึ่งเสียงเฮ้ย มันแค่ไหนนั่นเองนะครับ ไปละเดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับแล้วนะครับผม สวัสดีครับ ขากลับนะฮะมากับทีม บี ที แบไตนะจ๊ะ
รู้สึกรูป
ขออีกทีขออีกทีเมื่อกี้ซูมอยู่
สวัสดี
<laughs> สวัสดีอ่า
อืมอันนี้
ดูสิถูกปะเนี่ย
ถูกไหมครับมีอันเดียว
ดุสิตธานีแบงคอกถูกต้อง
โอเค
ตรง
ค่ะ
หลัง
อันนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าถ้าใช้แมปมันนะกล้องมันจะเปิดด้วย
อ๋อไม่รู้ครับกล้องนี้แหละครับ
ไม่ไม่กล้องไอ้รถอะรอบคันเลย
ที่ที่เราที่เราขับก่อนนั้น
อ่าแล้วตอนต้อง
เออ นั่นแหละมันทำให้ผมหลงเมื่อกี้ไปวนแหลมฉบังมา
อ่า
โอ้
มันไปตามสัญชาตญาณแล้วกัน
อ่าโอเคเดินทาง
อ๋อไอ้กล้องเมื่อกี้ใช่ไหมครับกล้องที่พยายามบอกว่าซ้ายขวา
อ่าแล้วมันก็ปุ๊บมีแบบเหมือนแบบเอฟเฟกต์อะขึ้นมาเลยลูกศรเหมือนในเกมเลยซ้ายอะไรเงี้ยขวา
ที่เราก็กลับหมุน
วันนี้เราให้ทางทีมงาน บี ที แบไตนะฮะแวนขับทั้งออมนั่งคุยกันมา อืมส่วนเรานั่งหลัง
สรุปไม่ได้หลับเขานั่งเมาเพลินเลยค่ะ
ใช่ก็แลกเปลี่ยนกันใช่ไหมมันก็สนุกดีเนี่ยพอเราได้นั่งปั๊บ บี เอ็ม ก็เป็น บี เอ็ม ครับก็คือถ้าใครเมาง่ายนี่ก็ หรือต้องการความนุ่มนวลน่ะคันนี้มันให้ไม่ได้แต่นั่งกระชับไหมคือเนี่ยเบลก็แบบ เนี่ย แล้วมันไม่ได้ดึงแบบ มันดึงแบบนุ่มนวลนะเออ ก็เออ บี เอ็ม คือ บี เอ็ม จบคำนี้ง่ายๆยังใช้ได้เสมอ
ฝากติดตามกันด้วยนะรุ่นต่อไปรุ่นไหนเจอกันบ๊ายบาย